สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง วีเอ็นพี มีเรื่องเล่า คลิปนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูรถไฟฟ้าสายสีชมพูเขาทดสอบนะครับ ก็มีเพื่อนๆนะครับ ขอมาว่าอยากจะให้ผมไปส่องด้านใต้กระโปรงเอ้ยไม่ใช่ ใต้ยังไงดีนะ ใต้ท้องรถไฟฟ้าสายสีชมพูหรือว่าน้องนมเย็นนะครับ ผมก็ไม่ขัดนะ FC ขอเข้ามานะครับ ก็จะถ่ายให้ดูนะว่าช่วงล่างของน้องนมเย็นนะครับ เป็นอย่างไรบ้างนะ จัดให้ตามคำขอนะครับ รถไฟฟ้าสายสีชมพูด้านใต้ก็มีล้อยางนะครับ ที่วิ่ง อยู่บนคานคอนกรีต ขอบคุณนะครับที่รับชมแล้วก็ติดตามช่อง วีเอ็นพี มีเรื่องเล่า สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่าน โชคดีมีความสุขนะครับ แล้วก็จะมีคลิป มาฝากเรื่อยๆทุกวันทุกวันนะครับ สำหรับวันนี้โชคดีมีความสุข สวัสดีครับ